มาดูแว่นครับผม
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
พอดีแว่นฉันเสียมันขาหักอะค่ะ
คุณลูกค้าทิ้งแว่นไว้นะครับ
กี่วัน
อีกสามเดือนครับผม
สามเดือน
ผมจะมาวัดสายตาตัดแว่น
สายตาสั้นหรือสายตายาวครับ
ทั้งสั้นทั้งยาวแล้วมั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นี่คุณกวนตีนผมปะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พอดีแว่นฉันเสียค่ะ
นานหรือยังครับ
ประมาณสัปดาห์หนึ่งได้แล้วค่ะอาทิตย์หนึ่ง
โอ้เสียใจด้วยนะครับผม
อ๋อค่ะ
เออแล้วแว่นเสียนี่ไม่ทราบว่าจัดงานที่ไหนอะครับแบบมีกี่วันจัดอะไรยังไงบ้างครับวัดไหนครับผม
วัดวัดวัดสายตาเหรอคะหรือวัดอะไร
ไม่ใช่ครับวัดที่จัดงานแว่นนี่แว่นเสียครับ
หมายถึงมันพังอะค่ะมันมันขาหักอะค่ะ
อ๋อขาหักเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วได้ไปเอ็กซเรย์ยังครับผม
ต้องต้องเอ็กซเรย์ด้วยเหรอคะ
ต้องให้หมอเช็คอาการเลยนะครับต้องเอ็กซเรย์ดูครับแล้วอุบัติเหตุใช่ไหมครับเนี่ย
โอ้ใช่ค่ะอุ้ยวันนั้นมันเป็นอุบัติเหตุค่ะ
อย่างนี้รถชนใช่ไหมครับรถชน
เออ
หรือตกจากที่สูงอะไรอย่างนี้ขาหักเลยครับ
ไม่ใช่ค่ะฉันแค่นั่งทับมันเฉยๆแล้วขามันเลยหัก
นั่งทับคนขาหักเลยครับ โอ้โห อันตรายนะแบบเนี้ย
ฉันไม่ได้หมายถึงคนค่ะฉันหมายถึงแว่นเพิ่งซื้อมาได้ไม่นานเลยค่ะเสียซะแล้ว
เออแล้วเพิ่งซื้อไม่นานมันเสียนี่คุณลูกค้าได้ดูวันหมดอายุยังครับ มันจะมี expire กับ best before ครับแล้วถ้าเสียอย่างเงี้ย เอาไปแช่ตู้เย็นอย่างเงี้ยมันน่าจะหายนะครับ
แว่นตาต้องแช่ตู้เย็นด้วยเหรอคะ
อ๋อพูดถึงแว่นตาแล้วครับ
อ้าวก็ร้านขายแว่นหมายถึงอะไรแล้ว expire best before แว่นตามันกินไม่ได้
ครับผมได้ครับงั้น อันนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจัดการให้ครับเดี๋ยวผมเอาไปเอ็กซเรย์ครับ แล้วก็คุณลูกค้าก็รอครับเดี๋ยวผมจัดการให้เลยครับเรื่องค่าใช้จ่ายไม่มีครับ แล้วเดี๋ยวคุณลูกค้าทิ้งแว่นไว้นะครับ
จะให้ฉันทิ้งได้ยังไงอะคะ เอามาซ่อมไม่ได้เอามาทิ้ง
อ๋อหมายหมายถึงฝากไว้ที่ร้านนะครับผมเดี๋ยวผมซ่อมให้ครับ
อ่ะได้ค่ะแล้วเมื่อไหร่มาเอาอะคะกี่กี่วัน
อ่าอีกสามเดือนครับผม
สามเดือนอุดนี่คุณคะซ่อมแว่นนานขนาดนั้นเลยเหรอคะขามันแค่หักมันต้องสามเดือนเลยเหรอคะ
สามเดือนครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องเอ็กซเรย์ครับทำการเอ็กซเรย์เสร็จปุ๊บเดี๋ยวอาจจะต้องเข้าเฝือกดามมันนะครับเดี๋ยวดูว่าต้องใช้เหล็กหรืออะไรดามหรือเปล่าข้างในครับเพราะว่ามันหักเนี่ยเดี๋ยวต้องดูครับแล้วสามเดือนน่าจะเข้าที่ปกติดีครับผม
อืมแว่นแว่นนี่ต้อง ดามเข้าเฝือกเลยเหรอคะ
ครับ
ตายแล้วอย่างนี้ก็ไม่มีแว่นใส่เลย
เออแล้วไม่ทราบว่าคุณลูกค้ามีประกันไหมครับ
อ๋อมีค่ะแอคซ่า
เอาวิริยะไหมครับ
วิริยะก็มีค่ะ
อ่าดีครับดีครับ
นี่แว่นตาใช้ประกันเคลมได้ด้วยเหรอคะ
ไม่ได้ครับ
แล้วถามทำไมอะคะ
ถามไม่เฉยครับอยากรู้ว่าใช้ประกันอะไรครับผม
เออนี่ กะจะขายประกันฉันเหรอคะ
อ๋อเปล่าครับถามไม่เฉยครับอยากรู้ครับผม
แล้วนี่ทำอาชีพอะไรมาก่อนคะเนี่ย
ผมเป็นหมอ
อ๋อเป็นหมอถึงว่าต้องเอ็กซเรย์แว่นด้วย
หมอดูครับผม
หมอดู
ครับ
แล้วดูยังไงอะคะ
นี่ครับ
อันนั้นส่องพระค่ะ
ก็ดูลายมือครับ
แต่เลนทางนั้นมันส่องได้เหรอคะ ผิดด้านนะคะ
อ๋อเหรอครับอ๋อ
ค่ะ
อะไรครับ
แล้วอย่างนี้ดูดวงฉันได้ไหมคะ
ได้ครับ
แล้วแล้วอย่างนี้มีแววจะมีสามีไหมคะ
มีโอกาสครับผม
อ๋อค่ะเออแล้วเดี๋ยวฉันมาเอาแว่นต้องมีใบจงใบจองอะไรไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมไหมคะลืมจอง
อ๋อไม่ต้องครับผมจำหน้าคุณลูกค้าได้ครับผมจำแม่นอยู่แล้วครับ ดูโง่เฮงลูกค้าไว้แล้วครับเรียบร้อย
อุ้ยแสดงว่าฉันโง่เฮงดีมากเลยแน่ๆเลยอะ
แพ้แพ้ยาไหมครับผม
แพ้ยาเหรอคะ หมายถึงแว่นตา
อ่าถามคุณลูกค้า
ฉันไม่แพ้ยาค่ะแพ้ผู้ชาย
ครับ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวมาเอานะคะเอาเบอร์โทรฉันไหมไหมคะ
เอาไม่ต้องครับผมจำผมบอกครับผมจำได้แล้วครับ
ไม่เอาเหรอคะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวมาเอาค่ะ
อ่ะได้ครับสามเดือนนะครับคุณลูกค้าครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะคุณลูกค้าครับผม
พี่
เอ้าสวัสดีครับคุณลูกค้า
มาดูแว่นครับผม
เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากได้เป็นแว่นสายตาหรือว่าแว่นกันแดดดีครับผม
พอดีผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอะครับ
เป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
ครับผม
จะเอาแว่นว่ายน้ำเข้ามาในร้านผมทำไม ผมขายแว่นสายตาแว่นกันแดด นี่คุณกวนตีนผมปะเนี่ย
ทำไมคุณพูดแบบนั้นน่ะผมก็มาดูแว่นปกตินี่แหละผมแค่บอกเฉยๆว่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำ
แต่ผมว่าหุ่นอย่างน้องเนี่ยไม่น่าเป็นนักกีฬาว่ายน้ำนะครับ
อ๋อผมเป็นเด็กฮิป
สไตล์ฮิปฮอป
ฮิปโปโปเตมัส มันว่ายน้ำเร็วไงฮิปโป
ดูทรงก็ได้อยู่ เราไม่ทราบว่าวันนี้มาดูแว่นนี่อยากได้แว่นกันแดดหรือแว่นสายตาครับผม
ผม มาดูแว่นกันแดดครับ
อ๋ออยากได้แว่นกันแดด
ครับผม
งั้นให้ผมแนะนำให้ไหมครับว่าทรงไหนที่มันจะเหมาะกับหน้าคุณลูกค้าอะไรเงี้ยครับ
เออขอแบบหล่อๆเลยนะครับ
หล่อๆเลยนะ
เอาแบบหล่อเลย
คูลๆเลยใส่ไปปุ๊บสาวติดตึม
แบบนั้นเลยที่ผมต้องการ
ผมรบกวนคุณลูกค้าถอดแว่นเดิมออกก่อน
ได้ครับ
เยี่ยมครับเดี๋ยวผมเลือกให้ครับผม รวนอัน อ่ะผมเจอละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแว่นอันหนึ่งที่เหมาะกับ หน้าคุณลูกค้าเลยเบ้าหน้าแบบนี้คือเล็กๆแบบนี้นี่ต้องแว่นอันนี้เลย
แบบนี้แหละผมถึงเรียกร้านคุณ ต้องเป็นอัน
ผมขออนุญาตนะครับผม perfect แบบนี้นะคุณลูกค้าเดินไปไหนมาไหนทุกคนต้องมองผู้หญิงต้องเหลียวหลังมามองแน่นอนทรงนี้เลย
อันนี้ใช่ไหมครับ
ทุกคนมองเป็นตาเดียวกันเลย คอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกัน
ว่า
รวยครับผม
แล้วราคามันเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ก็สามหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
สามหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับผม
พอจะมีที่ราคาถูกกว่านี้ไหมครับ
เอ่อถูกกว่านี้ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยากได้เลนส์ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ
สักประมาณสองหมื่นครับ
อ๋อสองหมื่นเหรอครับ
สองหมื่น
ถ้าสักสองหมื่นเดี๋ยวผมแนะนำอีกตัวหนึ่งให้แล้วกันนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะดูว่าอันไหนที่มันเหมาะกับคุณลูกค้าอีกอันหนึ่งแต่คุณลูกค้ายังไม่ต้องถอดอันนี้นะครับเดี๋ยวใส่เปรียบเทียบกันไปเลยคุณลูกค้าจะได้ดูว่าชอบอันไหนผมว่าเรื่องราคาตัดมันทิ้งไปก่อนครับเอาที่เราชอบจริงๆดีกว่าที่ใส่แล้วมันเป็นเราเข้ากับเรามากที่สุดดีกว่า
ได้เลย
งั้นแว่นกันแดดจะเอาเป็น ผมเจอละ perfect เลยอันนี้ นี่ perfect เลยแบบนี้เชื่อผมปกติคุณลูกค้าชอบไปเดินที่ไหนครับแหล่งช้อปปิ้งอะไรเงี้ย
อ๋อระดับผมผมวัยรุ่นสยามครับ
เด็กสยามโอ้โหแบบนี้เชื่อผมไหมเดินไปนะด้วยแว่นอันนี้นะทุกคนมองทิศทางเดียวกันเลยอันนี้ไม่เกินงบด้วยไม่เกินสองหมื่นอันนี้หมื่นแปดห้าร้อย เดินไปปุ๊บเนี่ยนะโอ้โหคนมองแล้วพูดกันให้แซดเลย
สาวๆกรี๊ด
ผู้ชายกระทืบครับ แต่มันดีไงแบบนี้พอผู้ชายกระทืบมันแปลว่าเราอ่ะมี power ในหมู่ผู้ชายคนก็จะชอบผู้หญิงก็จะหันมามองเราเยอะชอบเหมือนกัน อืมเชื่อผมแบบนี้แหละ
หมื่นแปดห้าร้อย
แต่เอางี้ดีกว่าคุณลูกค้าที่ผมให้ใส่เปรียบเทียบเนี่ยเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยคุณลูกค้าใส่สองอันนี้นะเขาเรียกว่า combo set ไออันบนหมื่นแปดห้าไออันล่างสามหมื่นเก้าพันห้าร้อยผมให้ราคาพิเศษเลยสองอันห้าหมื่นไป
สองล้านห้าหมื่น
combo set ไปเลย
คอมโบหรือผูกโบฮะ
combo combo
มัน เกินงบผมไปนิดนึงนะครับ
ผมอยากให้คุณลูกค้าได้ไปนะมันเข้ากับหน้าคุณลูกค้าจริงๆเอางี้คุณลูกค้าตั้งงบไว้ในใจเท่าไหร่ครับก่อนที่จะเดินเข้ามา
ผมตั้งไว้ประมาณสองหมื่นครับ
สองหมื่นไปเลย ผมให้เลยสองหมื่นโอนเลย
ได้เลยครับโอ้โหอย่างนี้รีบโอนเลยสองพันสองหมื่น ผม โอนไปแล้วครับ
โอ้เรียบร้อยครับ
สองหมื่น
สองหมื่นครับ
อันนี้ผมเอาละฝากทิ้งเลยครับ
ฝากทิ้งเลยครับผม
ครับผม
โอเคได้ครับได้ครับ สุดยอด เดินทางปลอดภัยครับคุณลูกค้าครับผม
สวัสดีครับ
เอ้าสวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีครับพอดีผมจะมาวัดสายตาตัดแว่นนิดนึงครับ
วัดสายตาตัดแว่น
ครับ
ไม่ทราบว่าไปหาพระหรือยังครับ
เจอทำไมครับ
ก็ เห็นบอกจะไปวัดเนี่ยครับ
วัดสายตาครับ
อ๋อวัดสายตา อารมณ์ขันนะครับผม อ่าก็วัดคุณลูกค้าปกตินี่สายตาสั้นหรือสายตายาวครับ
ตอนนี้น่าจะทั้งสั้นทั้งยาวแล้วมั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ทั้งสั้นทั้งยาวเลยครับ
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
สี่สิบครับ
สี่สิบทั้งสั้นทั้งยาวอ่า นี่ต้องเป็นแบบพวก progressive ครับ วัดสายตานะครับ
ครับ
ได้เดี๋ยวผมจัดการให้ วัดนะครับ รอสักครู่ครับผม ชัดไหมครับผม
ไม่ไม่ไม่ค่อยชัดครับ
ไม่ค่อยชัด นี่ครับชัดไหมครับผม
อ๋อดีขึ้นดี
ดีขึ้นเลยครับแสดงว่าอีกนิดเดียวครับผม
ครับ
ชัดขึ้นไหมครับผม
ตาตาจะบอดแล้วครับแต่แต่แต่ชัดครับ
อ๋อครับชัดไหมครับผมโอเคไหมครับ
อ๋อ อะไรของมึงเนี่ย
ก็วัดสายตาครับ
เขาวัดกันอย่างนี้เหรอครับ
ก็เนี่ยวัดสายตาตลับเมตรวัดสายตาครับปกติครับ
เออเอาไปนว่าช่างมันเถอะครับแต่มันสั้นหรือยาวครับ
ก็ประมาณสักเก้าสิบเซนครับเมื่อกี้วัด เก้าสิบเซนครับได้อยู่
อืมมาตรฐาน
กำลังดีครับ
ช่างมันเถอะครับเอาเป็นว่าเนี่ยที่ร้านมีเลนส์อะไรให้ผมเลือกบ้างครับ
เลน ร้านผมมีเลนเพียบ
อืมดีครับดีครับ
เพียบเลย
ดีเลยครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเลือกเลนส์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับรอสักครู่นะครับเลือกเลนนะครับผมครับเลือกเลน นี่ครับ fix ครับ สิบหก ห้าสิบ นี่ครับถ้าห้าสิบคุณลูกค้าก็ได้เป็นมุมแทนสายตาหน่อยพอมองไปปุ๊บก็เป็น feel แทนสายตาเลยห้าสิบปกติใส่กับ full frame ครับส่วนอันนี้ครับสิบหก สิบหกคุณลูกค้าจะได้วิสัยทัศน์กว้างไกลมันจะเห็นความกว้างทั้งหมดเลยของของ ทุกอย่างที่คุณลูกค้าอยากเห็นนะครับแต่ผมแนะนำนะครับ ห้าสิบเหมาะกว่าครับในการที่คุณลูกค้าจะได้โฟกัสอะไรแบบชัดเจนไม่เชื่อคุณลูกค้าลองดูครับ ป๊าบเป็นไงครับ
โอ้ดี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 
ดีไหมผมอีกข้างหนึ่งครับผมป๊าบ
เออแจ๋วแจ๋ว
อ๋อ
เออดี
เป็นไงสวยครับ
เออดีดีเฮ้ย ผมหมายถึงเลนส์แว่นเลนส์แว่นน่ะเข้าใจป่ะ
ก็เลน
ผมมาซื้อแว่นนี่คุณผมถามถึงเลนส์แว่นนี่มันเลนส์กล้องนี่คุณขายแว่นหรือขายกล้องเนี่ย
ก็ขายแว่นครับ
เลนส์ไอ้พวกเลนส์เลนส์ที่แบบเอาไว้มองแล้วแบบมันเป็นฟิลเตอร์อะเลนส์ฟิลเตอร์อะ
โอ้โหแล้วไม่บอกแต่แรก คุณลูกค้าเอาเลนส์ที่มีฟิลเตอร์ใช่ไหม
เออ
แป๊บ อันนี้ filter macro ด้วยใส่เข้าไป
โอ้ โอ้ชัดกว่าเดิมอีกนะ
นี่เป็นไงโอ้โห
เออเฮ้ย ไม่ได้ซื้อกล้องบอกว่ามาตัดแว่นครับมาตัดแว่นนี่มันใส่ในแว่นได้ไหมล่ะครับ
คุยเรื่องแว่นเหรอครับ
ครับ เออจะขายไหมเนี่ยแว่น
เอาคุณลูกค้าเอาแว่นมาไหมครับ
โอ้เอามาครับผมเอาแว่นมาพอดีเลยนี่แว่นเก่าผม นี่ครับ ตัดแว่นได้หน่อยครับ
อ่า ตัดแว่นนะครับผม
ครับ
แป๊บนึงครับผม
เฮ้ย
ครับ
นี่กูทำอะไรเนี่ย
ก็คุณลูกค้าบอกให้มาตัดแว่นครับ ก็ตัดแว่นเนี่ยครับ
ผมหมายถึงตัดโด
ตัดแว่น
นี่มึงเปิดร้านแว่นได้ไง
ตัดแว่นครับผมก็ทำตามที่คุณลูกค้าบอกก็ตัดแว่นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ perfect คุณลูกค้าเชื่อผมไหมตัดแว่นแบบนี้นะเดินไปที่ไหนคนก็คิดกันให้ลืมเลย ผมขออนุญาตนะครับผม
ฝืนฝืนเลย
ผมเจอละ perfect เลยอันนี้ วัดสายตานะครับ รอสักครู่ครับผม อย่าขำดิไอ้เหี้ยมึงขำอ่ะมึงขำอ่ะตัดแว่นนะครับผม
ครับ เฮ้ย
ผมขออนุญาตนะครับ perfect
ค่าพลัง สองหมื่นห้าพันแปด พลังแค่นี้นะกระจอก